สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาเปิดรับซื้อนะครับ เป็นเหรียญ1บาทในสมัยรัชกาลที่ 9 แบบพระเศียรเล็กนะครับ ให้ราคา 1,500 บาทนะครับ เป็นเหรียญ1บาทแบบหมุนเวียนนะครับ ไม่ต้องแปลกนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้บริเวณทางหน้าจอณตอนนี้นะครับ นี่คือ ID Line แล้วก็ QR Code Line นะครับ เป็นช่องทางการติดต่อช่องของเรานะครับ หากเพื่อนๆท่านใดเข้ามารับชมคลิปเป็นครั้งแรก ถ้ายังไม่ได้กดติดตาม ก็กดติดตามไว้หน่อยก็ดีนะครับ หลายๆคลิปก็มีการประกาศรับซื้อนะครับ จะได้หามาขายได้นะครับ เหรียญที่ผมจะมารับซื้อในคลิปนี้ ผมเคยประกาศรับซื้อหลายรอบแล้วนะครับ ในคลิปนี้ก็จะมาเปิดรับซื้ออีกครั้งนะครับ ให้ราคา 1,500 บาทนะครับ เหรียญที่ผมได้ขึ้นให้ชมก็คือเหรียญ1บาทแบบพระเศียรเล็กนะครับ แต่ถ้าดูทางด้านหน้าของเหรียญอย่างเดียวก็คงจะไม่รู้ว่าผมรับซื้อปีพศไหนนะครับ ผมรับซื้อปีพศเดียวนะครับ นั่นก็คือปีพศ 2529 นะครับ ดังภาพที่ผมได้ขึ้นให้ชมนะครับ เป็นแบบช่อฟ้าสั้นนะครับ เพราะว่าจะหาง่ายหน่อยนะครับ แบบช่อฟ้ายาวผมยังไม่เปิดรับซื้อนะครับ เพราะว่าค่อนข้างจะหายากนะครับ ผมจะมารับซื้อแบบช่อฟ้าสั้นนะครับ อาจจะมีโอกาสที่จะหาเจอได้ง่ายหน่อยนะครับ ผมให้ราคา 1,500 บาทนะครับ แต่ว่าต้องมีจำนวนทั้งหมด 10 เหรียญนะครับ นั่นก็คือเหรียญละ 150 บาทนะครับ แต่ถ้ามีเหรียญ2เหรียญผมยังไม่รับซื้อนะครับ คนขายอาจจะไม่คุ้มค่าส่งนะครับ ต้องมี 10 เหรียญนะครับ ในจำนวน 10 เหรียญนี้ผมจ่ายเป็นเงินทั้งสิ้น 1,500 บาทนะครับ หากใครมี 10 เหรียญก็อย่าลังเลนะครับ รีบส่งมาขายนะครับ เพราะว่าผมมีปิดรับซื้อด้วยนะครับ อย่าลังเลนะครับ ไม่ต้องแปลกนะครับ ดูแค่ว่าเป็นเหรียญ1บาทปีพศ 2529 แล้วก็เป็นแบบช่อฟ้าสั้นนะครับ ส่งมาขายได้เลยนะครับ ผมรับซื้อ 10 เหรียญรวมเป็นเงิน 1,500 บาทนะครับ ก็หากใครมีก็ส่งมาขายได้นะครับ หากว่าไม่มีที่ขายจริงๆนะครับ หรือว่าถ้ามีที่ขายอยู่ แล้วก็ได้ราคาดีกว่าผมก็จะไปขายที่ให้ราคาดีกว่าผม ผมก็ไม่ว่านะครับ แต่หากไม่มีที่ขายจริงๆนะครับ ผมยินดีรับซื้อนะครับ 10 เหรียญ 1,500 บาทนะครับ เป็นเหรียญ1บาทปีพศ 2529 แบบช่อฟ้าสั้นนะครับ รีบส่งมาขายกันนะครับ มีปิดรับซื้อนะครับ ก็ชมตามภาพที่ผมได้ขึ้นให้ชมนะครับ ดูปีพศนะครับ ต้องเป็นปีพศ 2529 นะครับ ถ้าปีพศอื่นนั้น ถึงแม้ว่าจะเป็นแบบพระเศียรเล็ก ผมก็ยังไม่รับซื้อนะครับ ไม่ต้องส่งมานะครับ ผมอาจจะไม่มีเวลาตอบนะครับ ถ้าส่งเหรียญปีพศอื่นมา ถ้าผมเปิดอ่านแล้วผมไม่ตอบแสดงว่าเหรียญที่ท่านส่งมานั้นไม่มีราคานะครับ ผมไม่รับซื้อนะครับ แต่ในคลิปนี้ถ้าเป็นปีพศ 2529 นะครับ ผมรับซื้อแน่นอนนะครับ แต่ต้องมี 10 เหรียญนะครับ ให้ราคา 1,500 บาทนะครับ ในจำนวน 10 เหรียญนี้นะครับ รีบส่งมาขายกันนะครับ